นายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าบรรยายพิเศษต่อคณะสงฆ์ที่วัดสามพระยาเขตพระนครกรุงเทพมหานครและประเด็นที่น่าสนใจคือประเด็นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบหมายให้นายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะหาทางออกร่วมกันอย่างสันติวิธีในการประชุมสงฆ์ที่ผ่านมาโดยย้ำว่าจะไม่มีการดีเบต นายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังจากการบรรยายพิเศษต่อคณะสงฆ์ในการอบรมและสอบความรู้พระอุปัชฌาย์วัดสามพระยากรุงเทพมหานครถึงกรณีก่อนหน้านี้มีเครือข่ายพระสงฆ์และองค์กรภาคีพุทธบริษัทสี่ชุมนุมที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมส่งผลให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเตรียมจัดให้มีการดีเบตคณะสงฆ์สองฝั่งเพื่อให้เหตุผลล่าสุดนายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่าเมื่อช่วงเช้านี้ได้รับข้อความจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ตนมาทำความเข้าใจกับพระสงฆ์ทุกฝ่ายนายกยืนยันว่าให้ความเคารพต่อคณะสงฆ์ต่อมหาเถรสมาคมทุกรูปอยากให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นผ่อนคลายไม่อยากให้เกิดเป็นความขัดแย้งจนขยายเป็นวงกว้างซึ่งตนเองเป็นผู้รับมอบหมายมามองว่าการแก้ไขปัญหาไม่จำเป็นต้องจัดเวทีดีเบตควรที่จะแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ไม่ใช่ทำลายขณะนี้ความเห็นพระสงฆ์แต่ละฝ่ายยังแตกต่างกันบางรูปพร้อมที่จะเข้าร่วมบางรูปไม่พร้อมหรือบางรูปก็พร้อมที่จะเข้าดีเบตกับพระสงฆ์บางรูปตนเชื่อว่าการเดินสายสร้างความเข้าใจกับทุกฝ่ายจะเป็นทางออกที่ดีโดยได้หารือกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ได้ข้อแนะนำคือต้องพูดคุยทำความเข้าใจนอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงกรณีที่กรมสอบสวนพิเศษ DSI ออกมาระบุว่ารถหรูของวัดปากน้ำนั้นเป็นกระบวนการนำเข้าที่ผิดกฎหมายจะมีผลกระทบต่อการตั้งสมเด็จพระสังฆราชหรือไม่ซึ่งได้รับคำตอบเพียงว่าต้องมาดูในเรื่องของกฎหมายและดูผลสรุปจาก DSI ก่อนที่จะพิจารณาเนื่องจากเป็นผลกระทบต่อหลายฝ่าย
คือท่านนายกมอบให้ผมไปหาทางออก ทางออกของท่านเนี่ยท่านบอกว่าอยู่บนพื้นฐานอย่างนี้ว่าหนึ่งท่านเคารพ คณะสงฆ์ อย่างยิ่งเลยไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิดอะไรกัน สองเนี่ย ไม่อยากให้ ความเห็นที่แตกต่างมันขยายตัว นะครับแล้วก็อยากให้เกิดความเข้าใจ ก็ผมให้ผมบอกว่าไปหาวิธีมา
ค่ะ
ว่าจะทำวิธียังไงที่มันจะเหมาะ งั้นดีเบตอาจจะไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมก็ฟังข่าวนะ
ค่ะ
พระบางรูปบางท่านก็บอกว่าท่านไม่พร้อมที่จะเข้าร่วม
ค่ะ
บางรูปก็บอกว่าอยากร่วมแต่อยากจะดีเบตกับบางท่าน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเอาว่าวันนี้อยู่ในขั้นตอนที่ว่าอย่างวันนี้ผมก็มาพบคณะสงฆ์
ค่ะ
นะครับ มา ฟังมาอะไร ก็แล้วแต่เถอะแล้วก็ จะหารือกับท่านรองนายกวิษณุเครืองามด้วย ตอนนี้ท่านอยู่ที่เชียงใหม่
ค่ะ
หารือไปบ้าง
ก็หารือบ้างไปบางส่วนแล้ว
คือนานไหมคะกว่าจะได้วิธีการเนี่ยค่ะ
นะครับ เอาไม่ตอนนี้ก็พอได้แล้วอาจจะ ไปคุยไปหารือไป
อาจารย์วิษณุแนะนำยังไงบ้างคะ
ว่ากัน อาจารย์วิษณุก็บอกว่า ลองดูซิว่าอย่างเช่น เราไปพบไปคุย กับคณะสงฆ์หลายๆฝ่าย นะครับเพื่อคือหาทางไม่ได้แค่เรื่องว่าอย่าชุมนุมนะอย่างเดียวนะคุยกันเรื่องของการปฏิรูปการส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาให้เข้มแข็งขึ้น
ค่ะ
อะไรพวกนี้อีกหลายเรื่องด้วยกัน
ค่ะ
มันเลยมาหลายวันแล้ว
แปลว่าสถานการณ์ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไปได้ทุกวันใช่ไหมหลังจากที่มีการพูดคุยกันก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นใช่ไหมคะท่านคะ
มันคลี่คลายกันได้ คือเมื่อวานผมพูดไปทีแล้วไง
ค่ะ
ว่า ประเด็นที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ถ้าเราหาวิธีการแก้ไขด้วยเชิงสร้างสรรค์นะ
ครับท่านครับ ท่านมีคำถามมา
ไม่ใช่เชิงทำลายนะเชิงสร้างสรรค์
ผมก็จะตอบไป
เชิงสร้างสรรค์ของผมก็หมายถึงว่าการพูดคุยการทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายไม่ว่าจะคณะสงฆ์ฆราวาส
ท่านถามว่า คุณของการตั้งฉายา
มันหาทางออกได้นะ
ตรงนี้ท่านคะมาในเรื่องของในส่วนของ DSI วันนี้มีการแถลงออกมาในเรื่องของมันบอกว่าการนำเข้าน่ะผิดแต่ว่าผลสอบอะยังไม่เสร็จเลย2-3 เดือน
ถูกต้องอย่างไรเอาก็ตั้งตามวันสิครับ ตามวัน อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ตรงนี้จะมีผลกับเรื่องนี้ไหมหรือว่าท่านจะต้องส่งมติกลับหรือว่าอยู่ไว้ที่ท่านเลย
อักษรไหนเป็นกาลกินีหรือไม่ใช่กาล
ไม่ส่งแล้วมติอ่ะไม่ได้ส่งกลับจะส่ง
ไม่
กินี
กลับได้ยังไงเขา
ส่งกลับ ส่งกลับไม่ได้ใช่ไหมคะ
มีมติ ส่งมา
สระอะสระอีสระหัวอะไรตามนั้นแหละครับ
มันคนละเรื่องกันอยู่แต่
แล้วถามว่า
วันนี้มันพูดไม่ได้
ถ้ามันเป็นกาลกินีจริงๆแล้วมันกาลกินีตามนั้น
มันคนละเรื่องกันอยู่
แล้วตรงนี้ขั้นตอนของรัฐบาลจะทำไงต่อไปคะ
ไหม บางทีชื่อพ่อชื่อแม่ตั้งให้เรามาแล้วเราไม่เป็นตามนั้น
พอบอกว่าผลสอบ DSI ออกมาอย่างเงี้ย
เจริญก็มีตกต่ำก็มี
อาจจะมีผลในเรื่องของ
คือเป็นอุบายวิธีอย่างหนึ่งนั่นครับ
อ่า ที่ว่ารับ เหมือนกับรับของ
ถ้าหากว่าไม่มีหลัก
ผลสอบมันยื้อออกไปอีก
บริจาคมา
ทุกอย่าง
2 ถึง 3 เดือน
อย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่มีหลักมันก็เหมือนกับอะไรครับมันก็
ให้ผมดู
ค่ะ
เหมือนกับ
รายละเอียด
ค่ะ
เลิกผานาคีแหละ
ขอดูรายละเอียดมันเป็นเรื่องข้อกฎหมาย
เลิกผานาคี
ค่ะ
มันกระทบกับอะไรหลายส่วนต้องดูรายละเอียดมันพูดไปกัน
มองให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์ มองไม่เป็นประโยชน์มันก็ไม่เป็น
เฉยๆไม่ได้ นะ
อืม
ประโยชน์
มันจะมีผลถึง
พระผู้ใหญ่เนี่ย
ถูกไหมครับเมื่อไหร่จะพร้อมเอาละเลิกดียามดีสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังพอสว่างแล้วก็มันดีทั้งนั้นแหละก็ต้องพร้อม
ท่านห่วง เรื่องเดียวก็คือว่า ท่านห่วงเรื่องของ ท่านไม่อยากให้มันอะไรมันวุ่นวาย
เลิกดียามดีทางนั้นเมื่อใดมีความพร้อมเมื่อนั้นถือว่าเลิกดีก็ถูกต้องอีก
อัธยาศัยของคณะสงฆ์อ่ะอยากเห็นทุกอย่างมันสงบ ราบรื่น
แต่ข้อสำคัญมันก็มีอยู่ว่า
ไม่อยากให้เกิดแบบเนี้ยเนี่ยคืออัธยาศัยของท่านท่านเป็นห่วงไม่อยากให้
ในเวลาที่ไม่ได้มีกำหนดหมาย
เป็นเรื่องที่หนักใจของทุกฝ่ายของคณะสงฆ์ผู้ใหญ่เองซึ่ง
ในเวลาที่ไม่มีกำหนดหมาย
ท่านก็ต้องดูแลปกครองคณะสงฆ์ด้วยกันเองด้วย
ความพร้อมจริงๆนะมันจะมีเมื่อไหร่
นายกกำชับมาเนี่ยเรื่องการทำความเข้าใจ
พรุ่งนี้อยู่ไหมครับอยู่เจริญพร
ทำความเข้าใจแล้วถ้าเรื่อง
ไม่ นาน
ไม่ได้กำหนดเวลานี่ครับว่าจะให้เขามาพบเมื่อ
กฎหมายกับเรื่องการแต่ง
นั่นแหละทุกเรื่อง
ไหร่เขาจะเจอ
ขั้น
อ่ะนั่น
กันเมื่อไหร่
ตอนการทูลเกล้าเหรอคะ
แหละเดี๋ยวก็
ความพร้อมมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
หาทางจะได้แหละ
อ๋อ
ขอให้ผมได้คุยกับท่านนายกด้วย
โอเค
แล้วเรื่อง
นะ
ค่ะ
ในทางสงฆ์ล่ะครับหมายถึงว่าต้อง
เขาก็บอกว่าถ้าเขามาเราไปบอกว่าเอ้า
พิจารณาด้วยไหมครับหมายถึงว่า
เอางี้ก่อนเอางี้ก่อน
ทำไมมาก็ 6 โมงเย็นแล้วปะโท
เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดนะ
เขาก็บอกว่าก็ผมพร้อม6 โมงเย็นนะ
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์มาฆบูชา
จะไปว่าอะไรครับ
อืม
เดี๋ยวจะมีพระสงฆ์เนี่ยนะประมาณ 1,200 กว่ารูปไปที่พุทธมณฑล ท่านนิมนต์มาปฏิบัติธรรมนะ <laughs> โครงการนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว
มา ค่ะ
มี
มีมาทุกปี
นิมนต์มาชัดเจนเดี๋ยวอย่าประชาชนอย่าเข้าใจผิดว่า
ค่ะ ค่ะ
มาชุมนุมกันอีกแล้วมารวมตัวกันอีกแล้วไม่ใช่ ท่านมาปฏิบัติธรรมตามคำนิมนต์ของคณะสงฆ์วันนี้ที่พุทธมณฑลจัดงานสัปดาห์ มาฆบูชา
อืม
นะโอเคนะ